เรือทั้งสองลำนั้น นะครับเข้าเทียบทุ่นเลยครับพี่น้องครับ
เข้า
ถือว่าเป็นเรือที่นะครับกราบสูงน้ำก็ว่าได้เพราะว่าเป็นเรือยาวใหญ่ไม่มีปัญหา
ออก
มาแล้
เหมือนเดิมครับสภาพสถานการณ์อย่างนี้ศรชัยทัพนาวาเงยหน้าเงยตามาเฮ้ยเพชรพัชระนี่ว่าเอาอีกแล้วกูไม่สู้อยู่ยังไงเอายังไงเอายังไงสู้ไม่สู้ไม่รู้คอยพายพายกันมาประคองมองหน้าสถานการณ์ก็ไม่ค่อยจะดีน้ำกระลุกกระลอกคือคลื่นเยอะลูกคลื่นเยอะศรชัยทัพนาวาก็พายตามมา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 นี่มันไอ้ป่าข้าวนาวานี่ว่าเฮ้ยไล่บทไล่เบียดไล่เสียดไล่แทรกลุยแหลกกันมาเงยหน้ามาเรือเสียด้องนี่ว่าตัวใครตัวมัน
ว แต่ก็ยังมีน้ำใจยังพายอยู่ครับก็ถือว่าถึงว่าเป็นเรือเก่งฉกาจครับไม่ย่นไม่ย่อยังไม่ท้อไม่แท้ครับล่องน้ำน้ำเงินเรือดีบอกว่าเพชรพญาละบอกว่าไทยน้ำที่วันนี้มาเต็งจ๋าครับมาเจอกับใครไม่เจอเจอกับสอนใจทัพนาวาก็รู้ตัวเป็นรองรู้ตัวเป็นรองก็ถือว่าไม่ถอดใจก็ไม่เป็นไรครับมีน้ำใจนักกีฬาก็สู้กันไปครับสู้ได้ก็สู้ถ้าสู้ไม่ได้ก็วางพายครับเท่านั้นเองครับไม่มีอะไรแน่นอนครับพี่น้อง
ท่ามกลางสายลมท่ามกลางธรรมชาติที่เราไม่สามารถที่จะหลบเลี่ยงได้ทั้งคู่ก็คอยพายขยับขึ้นมาเพื่อไม่ให้เสียเวลาแล้วก็ทำไปตามเกมดูแล้วในน้ำเรือดีจากอุบลราชธานีด้วยกันทั้งคู่ครับเอาด้วยศรชัยทัพนาวาอยู่ล่องน้ำแดงอยู่ฝั่งนี้ค่อยพายเบียดขึ้นมาพายเบียดขึ้นมาพายเบียดขึ้นมาเพชรพัชรไทยน้ำทิพย์หนีแล้วเว้
หนีมุมมุมมุมเดี๋ยวก็ฮู้กับพี่น้องในเมื่อเฮือมาจากจังหวัดเดียวกันเฮือบานผีเมืองน้องเฮือติดกันเที่ยวนี้มาเบิ่งกันว่าขอนใจทับนาวาสู่กับเพชรพัชระเพชรพัชระตอนนี้นำหนาไปโลดในขณะที่ศรชัยหนีได้หนีไปหนีได้หนีไปเพชรพัชระบ่ทาผู้ใดแล้วแล้วก็เข้าไปจ้อยพี่
ย
ครับกรรมการยกธงน้ำเงินครับเพชร
น้อง
พัชรไทยน้ำทิพย์